เย้
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงสุดท้ายของเรากับช่วง App of the Day
ใช่แล้วครับผม App of the Day นะฮะอ่ะกับเกมเมื่อกี้นี้เลย Dark Avenger
คุณจะล้อความสูงฉันได้ไหม
เปล่า ยูกิลงจากตึกแล้วพี่ดีใจมากเลยนะฮะอ่ะพูดถึงเกมนี้กันดีกว่าเป็นไงบ้าง
อ่ะโอเค
ฮะ
Dark Avenger เกมนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเป็นผลงานล่าสุดค่ะจากบริษัทค่ายนี้เลย
ครับ
GAMEVIL นั่นเองมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันฝั่งเกาหลีเลยทีเดียว
โอ้โหชอบเลยอันยอง
ซึ่งเกมนี้นะคะจะเป็น <laughs> 안녕하세 요 เกมนี้นะคะจะเป็นแนว
ครับผม
Action RPG คล้ายๆกับ Diablo นั่นเอง ที่ถามว่าคล้ายกับ
อืม
Diablo 3 ทำไมเพราะว่าในเนื้อหาเกมเนี่ยจะค่อนข้างหม่นๆหน่อย
ครับผม อ่าฮะ
และซึ่งในตัวเกมเองนะคะ จะมี 3 อาชีพหลักๆให้เราสามารถเลือกเล่นกันได้ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอัศวินนะคะ
ครับผม
นักยิงธนูรวมไปถึงผู้วิเศษนั่นเองค่ะ
ครับ
และระบบของเขาเนี่ยก็จะมีการระบบที่เรียกได้ว่าสามารถอัพเวลตัวละครได้
อืม
อัปเกรดเสื้อผ้าได้อัปเกรด
เก็บเลเวล
skill ได้เช่นเดียวกัน
ครับผมทีนี้มาดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะระหว่างนี้ยูกิก็เล่าไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะในตัวเกมเราสามารถจะมีใช้ระบบ PVP ได้ ซึ่งสามารถทำให้คุณนะคะ เล่นเกมกับคนอื่นทั่วโลกได้เลย เรียกได้ว่าคล้ายเกมออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้เกมนี้ Dark Avenger เนี่ยต้องบอกว่าที่บ้านเกิดของเขาเองที่ประเทศเกาหลีเนี่ยตอนนี้กำลังฮอตฮิตกันมากๆ เพราะฉะนั้นคนไทยอย่ายอมแพ้ต้องรีบโหลดกันมาเล่นนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ปล่อยให้เล่นฟรีแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ บนสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมต้องบอกว่าตัวเกม่เนี่ยทำออกมาได้ประทับใจมากนะตอนเล่นตอนแรกเนี่ยนะครับ
นี อ่ะจากจักรจี้
นี่
ยังไง
สร้างตัวเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลุยเลยเลือกตัวนี้ เราลองเล่นแบบ single player ก่อนนะเพราะในนี้มันจะมีโหมดให้เล่นหลายอย่างมากเลย
ค่ะ ใช่
single player ก็เป็นตาม story ตามด่านเรื่อยๆก็จะไล่ตามตรงเส้นทางตรงนี้เลยนะครับ
ภาพเขาสวยนะ
ใช่อ่ะทีนี้มันก็สามารถที่จะเข้า shop ได้ก่อนที่จะเข้าสู่แต่ละด่านนะครับนี่ฮะ
ค่ะ
shop ก็มีให้ซื้อพวกยา potion ต่างๆ
ใช
item เพชรอย่างนี้เป็นต้นนะครับinventory
่
นะฮะก็เป็นคลังส่วนตัวของเรานะก็จะมีพวกชุดเกราะที่เรามีอยู่แล้วเป็นต้นนะครับมีอาวุธด้วย
ซึ่งสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกัน
ใช่พอเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีเก็บตามฉากหรือว่าไปซื้อเอาก็ได้
ค่ะ
skill นะฮะอยู่ช่องขวาสุดนะฮะอันนี้เลเวลแรกสุดเลยก็เลยมีแค่ skill เดียวคือ skill ทำ combo กดโจมตีรัวๆนะครับ
ค่ะ
พอไปสักพักหนึ่งเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี skill ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับโอเคมาที่ลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะวิธีการเล่นนี่ง่ายมากเลยนะฮะเพราะว่าใช้นิ้วโป้งซ้ายในการขยับ
อ่า
virtual joystick นะฮะที่อยู่บนหน้าจอ
ค่ะ
โอเค นี่ก็จะสอนวิธีการเล่นนะฮะนี่ฮะ Virtual Joystick อยู่ที่ด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะเราต้องจิ้มไปก่อนมันถึงจะโผล่นะครับแล้วก็เล่นได้ ตรงนี้ฮะ
อืม
กดตรงสีแดงตรงนี้คือการโจมตีนะครับ
โจมตี
อย่างที่บอกมี combo คือกดได้3ทีก็จะอื้ออื้ออ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่า <chuckles>
นี่ฮะ นี่ฮะศัตรูมาครับก็ฟันมันฮะ เกมเล่นง่ายๆอย่างที่บอกไปนะครับ
เจอศัตรูตัวไหนเราก็ฟันไปเรื่อยๆเพื่อเก็บ XPF
ใช่ EXP
EXP
EXP แล้วก็มีเหรียญทองหล่น
ไม่แก้นี่ดิฉันตายเลยนะ <chuckles>
นั่นสิครับกำลังงงว่าคืออะไรนะฮะ
โอเค เล่นตามฉากไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเสียงเพลงนี่ฉากนี้อลังการมาก แล้วภาพนี่คือเหมือน Diablo ภาค3มากฮะ
อ่า ใช่เลย
ได้อารมณ์มาก มีตีกงตีกล่องนี่เหมือนกันเลยนะฮะ ไม่ได้บอกว่าก๊อปนะฮะ
<chuckles>
บอกว่าเป็น reference มานะครับ
ใช่เลย
ครับผม ฟังดูก็คล้ายๆกันอยู่นะฮะ อ่ะ นี่ฮะก็จะโจมตีไป คือแต่ละด่านเนี่ยนะ พอเราไปถึงสุดฉากเนี่ยก็จะมีบอสบ้าง
ค่ะ
มีตัวเก่งๆบ้าง
อืม
พอปราบบอสหรือว่าตัวเก่งๆได้แล้วเนี่ยก็จะผ่านด่านนั้นนั่นเอง ซึ่งด่านแรกบอกว่าง่ายมากครับ นี่เห็นไหมฮะ เอ๊ะที่มันง่ายหรือผมเล่นเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ฮะ
น่าจะเป็นอย่างหลังนะคะ
อ๋อเล่นเก่งใช่ไหม
ส่งเสริมกันเข้าไปค่ะคุณผู้ชม
เยี่ยมมากฮะน้องยูกิฮะ เดี๋ยวให้ดูบอสนิดนึงแล้วกันเพราะอีกนิดนึงจะถึงบอสละอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า นิดนึงนิดนึงนิดนึง ระหว่างนั้นนะคะ แล้วก็ระบายอารมณ์กับลูกกระจอกที่เหลืออยู่นะคะ
ครับผม
สาดกันเข้าไปค่ะ ฟันกันเข้าไปนะจ๊ะ
เฮ้ยคือเรื่องของ sound effect อะไรทำได้ดีมากถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินเสียงด้วยนะฮะไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่านะครับเก็บทองก่อนเป็นคนงกครับ
อ่า
ตรงนี้นะฮะจะเป็น
<chuckles>
potion นะฮะเติมเลือดนะฮะตรงสีแดงๆนี่เฮ้ยมันเหมือน
ค่ะ
Diablo 3มากเลยเนี่ย นะฮะ
เขาแค่ reference มา
เอา reference มาโอเคโอเคอันนี้ฮะ
อืม
เกือบจะบอสละอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนี้เรารอไปด้วยกันนะรอเรายาวไปด้วยกัน
<laughs> นึกว่าจะบอสละ ตัวเกมเนี่ยฮะจริงแล้วถ้าเกิดเห็นปุ่มข้างๆไหมฮะที่มันไม่มีอะไรตอนนี้สีน้ำตาลอยู่คือมันจะเป็น
ค่ะ อ่า
ปุ่ม shortcut skill นะฮะ
อ๋อ ก็คือใช้ท่าว่างั้น
ใช่แต่ตอนนี้คือมันเลเวลแรกไม่มีท่าอะไรเลย
อ๋อ ก็เล่นท่าง่ายไปก่อน
ใช่ท่ายากๆเนี่ยเก็บไว้ใช้เองทีหลังนะฮะ
อืม ค่ะ
โอ้จ้าเนี่ยเราสามารถดู combo ได้นะฮะว่าถึงกี่
อ่ะ
combo กันบ้างนะครับ
เมื่อกี้แอบเห็นใช้ท่าได้แล้วนิดนึง
นี่ไง
จืดเป็นเหมือนแบบสไลด์วิ่งเร็วใช่
เพิ่งเห็น ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้ level up ไปนะฮะ ให้ดูอีกที ฟิวนี่มันก็จะพุ่งชนศัตรูได้นะครับ
อ๋อ ในกรณีที่มีศัตรูมาล้อมเราต้องฝ่าวงล้อมไป
ใช่แล้วไอ้
แล้วก็มี potion ข้างๆเสร็จเคลียร์แล้วเรียบร้อย
เฟสเคลียร์ เมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วจบด่านนี้นะครับพอจบด่านนี้ก็จะมีสรุป สั้นๆคร่าวๆนะฮะว่าอะไรยังไงนะฮะนี่
นี่
ว่าเราได้เงินเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โห นี่เลยตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ครับผม
จาก teaser นี้จะเห็นว่าเรามีอาชีพหลายอาชีพอย่างอันนี้เป็น
ครับ
Knife แล้วก็สามารถที่จะอัพเกราะเปลี่ยนเกราะเก็บเกราะแล้วก็อัพเลเวลได้เรื่อยๆเลย
ใช่อย่างท่าควงนี่ก็เป็น skill เหมือนกันนะฮะ
ใช่เลยค่ะก็ลองหามาเล่นกันดูนะจ๊ะ
ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีมาก
เพราะฝั่งเกาหลีตอนนี้เขากำลังฮิตมากๆจริงๆกับ
ถูกต้อง
Dark Avenger ค่ะ
แล้วนอกจาก story เนี่ยลืมบอกมันมีแบบ multiplayer ด้วย
อ่ะ
เล่นสู้กันเป็นทีมได้
PVP นั่นเอง
ปราบบอสร่วมกันได้
เหมือนเกมออนไลน์เลยทีเดียว
ถูกต้องแล้วความบันเทิงนี่สุดยอดจริงๆรวมไปถึงแต่ละด่านเนี่ยเราสามารถได้แบบ time attack เก็บเวลาได้ดูซิว่าเฮ้ยด่านนี้เราใช้เวลานานเท่าไหร่
เอาไม่ธรรมดา
แล้วก็มีอันดับขึ้นให้ด้วยทั้งของทั้งโลกนี้เลยนะฮะ
ใช่เลยค่ะ
ลองดูแล้วกันนะครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับ Dark Avenger ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
กลับมาเจอกันได้อีกแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมทุกวันจันทร์อังคารเวลา1 ทุ่มตรงนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วก่อนลากันอย่าลืมนะฮะเมื่อกี้เรา review นะฮะโดยมือถือนะครับผม HTC 1SV นั่นเองนะครับ
ใช่เลย
นี่เท่มากเท่มาก
ไฮโซมาก
เอแล้วก็ Iron Man ด้วยนะครับจริงๆแล้วอันนี้ต้องบอกว่ามีคนถามเข้ามา มีน้องถาม
<laughs>
อันนี้คือไม่ได้อยากจะบอกนะตอนแรกเนี่ย
ๆอ่ะ
แต่มีน้องถามเข้ามาใน Facebook Fanpage ของ techgabit
แล้วเขาบังคับด้วยว่าต้องการบอกผ่านหน้าจอ
ครับผม
เราตามทำตามให้
ครับ
request ของคุณ
ถูกต้องหลายคนอยากจะได้มากเลยเคส Iron Man อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Limited Edition นะฮะ
ไฮโซ
ของทาง
ค่ะ
86 Hero นั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าตอนนี้มีวางขายนะฮะ
อ่ะ
อยู่ที่ฮ่องกง
มันมี ใช่ ขอดูกล้องถ่ายรูปหน่อย
ครับผม กล้องถ่ายรูปเนี่ยก็สามารถเปิดได้อย่างนี้นะครับ
สไลด์ตรงนี้
นี่นะฮะ
ไฮโซ ได้ข่าวว่าเวลาที่มีสัญญาณโทรมือถือเข้าออกเนี่ยก็จะตรงนี้จะมีกระพริบกระพริบไฟด้วย
ครับผม ใช่ ตรง reactor เนี่ยก็จะมีไฟโผล่ด้วยนะครับแล้วตัวปุ่มกดเนี่ยก็เปิดปิดหน้าจอตรงนี้ได้นะนี่
ใช่เลย อ่า
แล้วก็ตัว volume เนี่ยก็สามารถกดได้ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ
ใช่เลยค่ะอ่ะ
โอเคยังไงใครสนใจก็ไปหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ มีร้านหลาย
อืม
ๆ ร้านเลยเขาก็วางขายกัน เดี๋ยวไปแปะบอกในแฟนเพจแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ง่ายดีว่าร้านไหนขายบ้าง
<laughs> โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาจะเจอกันแบบนี้ได้อีกนะคะ
ฮะ
ทุกวันจันทร์อังคารเวลา1ทุ่มตรงทางช่องนี้เลย
ครับผม
Truelife TV where social meet lifestyle ค่ะ
ใช่แล้วยังไงเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้เวลาหมดแล้วไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ